ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิดจำนวนเสียงสสรัฐบาลฝ่ายค้าน 493 เสียงในทางพฤตินัยใครอยู่ฝั่งไหนกันแน่ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยนะครับดูเหมือนกับว่าวันนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับนอกจากมีอยู่นะครับพรรคที่เรียกว่าชัดเจนเลยก็คือว่าพรรค ประชาชนเนี่ยอยู่ฝ่ายค้านแน่นอนนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยอยู่ฝ่ายรัฐบาลแน่นอนนะครับแล้วก็พรรคภูมิใจไทยอันนี้อยู่ฝ่ายรัฐบาลแน่นอนแต่มีอยู่อีกหลายๆพรรคนะครับกลายเป็นว่าพรรคเดียวแต่อยู่สองฝากฝั่งเลยคืออะไรกันแน่นะครับก็ต้องบอกว่าลองดูนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้การเมืองกลายเป็นว่าวันนี้นะครับสิ่งที่นะครับทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนหรือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องกันแน่นะครับเปิดจำนวนนะครับเสียงสสรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านเนี่ย493 เสียงในทางพฤตินัยใครอยู่ฝั่งไหนกันแน่30 สิงหาคม 257 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจัดคณะรัฐมนตรีหรือครม.นางสาวแพทองธารชินวัตร มีการจัดขั้วย้ายขั้วกันใหม่ทำให้เสียงในสภาทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ โดยบางพรรคการเมืองเนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝ่ายโดยหากแบ่งตามพฤตินัยพรรคเดียวกันแบ่งได้เป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจากสสในสภาทั้งหมดที่เหลืออยู่ขณะนี้จำนวน 493 ดังนี้นะครับฝ่ายรัฐบาลมี314 เสียงประกอบไปด้วย พรรคเพื่อไทย141 เสียงพรรคภูมิใจไทย70 เสียงพรรคพลังประชารัฐ20 เสียงพรรครวมไทยสร้างชาติ36 เสียงพรรคชาติไทยพัฒนา10 เสียงพรรคประชาชาติ9 เสียงพรรคชาติพัฒนา3 เสียงพรรคเพื่อไทยนะครับรวมพลัง2 เสียงพรรคท้องถิ่นไทย1 เสียงพรรคพลังสังคมไทย1 เสียงและพรรคประชาธิปัตย์21 เสียง ส่วนฝ่ายค้านมีทั้งหมด178 เสียงประกอบไปด้วยพรรคประชาชน143 เสียงพรรคประชาธิปัตย์4 เสียงพรรคไทยสร้างไทย5 เสียงพรรคเป็นธรรม1 เสียงพรรคไทยก้าวหน้า1 เสียงพรรคประชาธิปไตยใหม่1 เสียงพรรคครูไทยเพื่อประชาชน1 เสียงพรรคใหม่1 เสียงพรรคเสรีรวมไทย1 เสียงและพรรคพลังประชารัฐอีก20 เสียงดังนี้นะครับเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาพรรคไทยสร้างไทยเพิ่งจะขับนางสาวสุภาพรสรับศรีสสยโสธรออกจากพรรคเนื่องจากซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการสรรหาสังกัดพรรคใหม่จึงเท่ากับว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเหลือสสเพียงแค่5 คนจากเดิมที่มีอยู่6 คนและแม้ว่าพรรคไทยสร้างไทยจะบอกว่าอยู่ฝ่ายค้านแต่สสทั้ง6 คนได้โหวตให้กับนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีในทางพฤตินัยทั้งสสทั้ง6 คนจึงเหมือนกับอยู่ฝ่ายรัฐบาลอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะครับกับยุคนี้ก็คือว่านักการเมืองนะครับนักการเมืองพรรคการเมืองที่ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ และไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก แต่คิดถึงผลประโยชน์ของพวกพ้องและตัวเอง อย่างที่บอกว่าวันนี้จริง ๆ แล้วพรรคประชาธิปัตย์นะครับจะบอกว่านะครับต้องการเข้าไปร่วมรัฐบาล เพื่อตามต้องการให้รัฐบาลเนี่ยนะครับเดินหน้าไปได้ อันเนี้ยนะครับเป็นคำแก้ตัวอย่างเห็นได้ชัด เพราะจริงๆ จะมีพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่มีพรรคประชาธิปัตย์ก็คือรัฐบาลก็เดินหน้าไปได้อยู่แล้วแล้วทำหน้าที่แทนที่ตัวเองจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านของตัวเองที่ทำมาโดยตลอดเนี่ยนะครับค้านให้เต็มที่ทำงานให้มีผลงาน แต่วันนี้ที่ต้องการร่วมรัฐบาลเนี่ยเหตุผลเพราะว่าต้องการเรื่องผลประโยชน์ของพวกพ้องและตัวเองหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ